มาทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่าใครที่กำลังติดตาม อยากรู้ความเป็นไปเรื่องราวต่างๆของ Extraction Tygo ที่ถ่ายทำเกาหลีใต้ กับการแสดงบทบาทแอคชั่นครั้งแรกในโลกนี้ของลิซ่านะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามที่เขาคาดการณ์เอาไว้เลยนั่นก็คือ เริ่มถ่ายทำเดือนธันวาคมเป็นต้นไปลากยาวจนกว่าจะสิ้นสุดการถ่ายทำเพราะว่าในตอนนี้มีการอัปเดตเหมือนกัน คุณ Maxim Baldry นะครับ คนที่ยืนยันแล้วว่าถ่ายทำ Tygo นี้เหมือนกัน เขาอยู่ที่เกาหลีใต้แถมยังมีการอัพ IG Story อยู่บนเขาลูกหนึ่ง น่าจะเป็นภูเขาไหนสักลูกในเกาหลีใต้นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นการถ่ายทำ outdoor ด้วย ไม่รู้เหมือนกันจะมีฉากมีซีนของลิซ่าเข้าไปเพิ่มเติมไหม แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ถ่ายทำแล้วนะครับ บวกกับตอนนี้ลิซ่าเขาก็หายเงียบไปเข้าไปในกลีบเมฆแน่นอนการหายไปแบบนี้ของลิซ่านั่นก็คือการซุ่มทำงาน อาจจะไปถ่ายแล้วก็เข้ากองในซีนที่ลิซ่าดิวกันเอาไว้ตามตารางที่เขาตกลงกัน ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวนะครับว่าเอ้ย Tygo นี่มันเป็นภาคแยกของ Extraction มันจะมาใน way ไหน Tygo นะครับจะเป็นการเล่าเรื่องราวของทหาร เป็นทหารรับจ้างนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทหารแล้วในตอนนี้ก็จะเสาะหาแสวงหานะครับการแก้แค้นในเกาหลีใต้ หลังจากภารกิจของเขานั้นล้มเหลว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวข้องยังไง และลิซ่าจะมาใน way ไหนยังเดาทางอะไรไม่ถูกเลยสำหรับ Tygo ภาคแยกของ Extraction นะครับ มากันต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับ จากการพูดคุยเล่นๆกันของแฟนมาเวลเกี่ยวข้องกับตัวละครที่คล้ายคลึงกันกับลิซ่าอย่าง Luna Snow ดูเหมือนว่าจะมีคนที่คิดไม่ดีกับเรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นการพูดคุยกันเล่นๆ แล้วก็เสนอชื่อของลิซ่าเล่นๆ feel แบบว่าเอาม่วนเอาจอยเพียงเท่านั้นเอง แต่มีบางคนที่เอาทำเป็นข่าวแบบจริงจังบอกว่าลิซ่ากำลังจะถูกพิจารณาในการรับบทเป็น Luna Snow ในภาพยนตร์มาเวลที่ทุกคนรอคอยอย่างเรื่อง Agents of Atlas ซึ่งมันไม่ได้เป็นความจริงเลยนะทุกคน ความจริงมันก็คือแฟนมาเวลเขาเอามาพูดเล่นเอามาจอยๆกันใน commu เฉยๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่สองพี่น้องรุสโซนั้นเขาเข้าเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกันกับ Tygo นะครับ ซึ่ง Tygo ลิซ่าก็แสดงอยู่เขาเลยออกมาเดาๆเล่นๆกัน feel แบบอยากให้ลิซ่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในฝั่งของมาเวลนั่นแหละ ก็เลยเล่นๆแกล้งๆพูดคุยกันเมาท์มอยตามภาษาของแฟนติ่งคนที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ก็มีบางคนที่เอาไปเต้าข่าวเป็นข่าวจริงนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดความคิดผิดพลาดขึ้นมาได้ บางคนเขาอาจจะไม่อยากเห็นลิซ่าเล่นเป็นบทซูเปอร์ฮีโร่อะไรประมาณนั้น เขาก็ไม่โอเคที่จะมีข่าวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมา มันก็เหมือนกับเป็นการสร้าง fake news ทั้งที่มันก็เป็นแค่การคุยเล่นกัน feel แซวๆกันในกลุ่ม commu ของแฟนมาเวลเท่านั้นเลย หากใครที่เห็นข่าวว่าลิซ่ามีการพิจารณารับบทเป็น Luna Snow จริงๆ อันนั้นคือข่าวปลอมนะทุกคน ความจริงคือเป็นแค่การคุยกันเล่นๆ feel แซว feel หยอกเอิญว่าเออลิซ่าได้เป็น Luna Snow มันก็คงจะเก๋นะมาเวลยังไง ลองพิจารณาหน่อยไหมแค่นั้นเองไม่ได้มีความเป็นจริงอะไรเลย อินเตอร์เขาก็ฝากแชร์กันต่อนะครับว่าข่าวที่ออกมามันไม่ใช่ข่าวจริง เพราะฉะนั้นถ้าหากใครเจอก็ Report ลบได้เลย เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่การเมาส์กันเล่นๆเท่านั้นเอง